Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวานนะครับทั้งวันเลย
ค่ะ อืม
มีการปลุกม็อบในโซเชียลมีเดีย
ใช่แล้วมาอีกแล้ว
ต่อต้านรัฐบาลที่จะมีการยุบ1 2 3 4 หน่วยงาน
สี่หน่วยงานด้วยกันนะคะ
หน่วยงานที่ 1 มีชื่อเป็นทางการว่าสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้วงเล็บองค์การมหาชน
ค่ะ
สบร.หรือมีชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า OKMD
ใช่ค่ะ
หน่วยงานที่ 2 ที่มีข่าวลือว่าจะยุบและ
ศูนย์ TCDC
ปลุกม็อบในโซเชียลต่อต้านการยุบกันนะครับ
อันนี้มาแรงมากนะคะ
ก็คือศูนย์สร้างสรรค์
สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ TCDC ค่ะ
หน่วยงานที่ 3
อุทยานการเรียนรู้ TK Park
และหน่วยงานที่ 4
มิวเซียมสยามค่ะ
เซียมสยามอยู่ตรงท่าเตียน
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เก่า
ค่ะ
ตรงข้างๆวัดโพ
ใช่ค่ะ
โอ้โหจะยุบเหรอ
สี่หน่วยงานนี้แหละมีข่าวลือ
จะยุบ พิพิธภัณฑ์สยามเลยครับเหรอฮะ
เขามีจัดกิจกรรมด้วยนะ ต่างๆเป็นระยะระยะ
เรื่องของเรื่องมันมีข่าวลือว่าวันเนี้ย
ค่ะ จะเสนอครม.
ครม. เนี่ยคณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาวาระร้อนวาระหนึ่งว่ากันด้วยเรื่องเสนอยุบหน่วยงาน4หน่วยงานด้วยกัน OKMD TCDC TK Park และมิวเซียมสยาม
TCDC ใช่ค่ะ
ในบัดดลเมื่อวานทั้งวันเลย
โอ้โห
มีการปลุกม็อบในโซเชียลมีเดียเพื่อต่อต้านเรื่องนี้กัน
ใช่ มีคนมาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา แล้วก็ให้จับตาดูนะคะ ว่าจะมีใครค้านไหมในครม.วันนี้ถ้ามีการเสนอครม.จริง
ผู้นำม็อบก็คือคุณดวงฤทธิ์บุญนาค
ใช่แล้วค่ะ
คุณดวงฤทธิ์บุญนาคนั้นเป็นสถาปนิก
นักออกแบบแล้วก็สถาปนิกชื่อดัง ติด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 ใช่ค่ะ
ระดับสากลนะ
ดังค่ะ
ก็รับงานถึงเมืองนอกด้วยนะ
ใช่ค่ะ เป็นคนดังติดติดนิดนึง ถ้าใครเคยเห็นหน้าเห็นตา
คือมันเริ่มจากคุณดวงฤทธิ์บุญนาคเอาข่าว Exclusive มาปล่อยในโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ
ยืนยันแล้ว นะครับรัฐบาลทหารของเราจะนำเรื่องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้เพื่อยุบหน่วยงาน
ยืนยันข่าวแล้วนะคะ คือวันนี้
สร้างสรรค์งานออกแบบ
TCDC
และ
OKMD
องค์การมหาชนที่ดูแล TCDC อยู่รอลุ้นอย่างเดียวว่าในครม.จะมีใครที่มีวิสัยทัศน์พอจะช่วยเราได้บ้าง
นี่แหละค่ะ
ในเวลาต่อมาคุณดวงฤทธิ์บุญนาคก็โพสต์ต่อ เช็คข่าวนี่หมายถึงเหตุการณ์เมื่อวานนะฮะ
ใช่ค่ะ เขามีการอัปเดตความคืบหน้านะคะ คุณดวงฤทธิ์เนี่ยก็มีการอัปเดตความคืบหน้า เป็นระยะระยะ
ข้อความต่อมาของคุณดวงฤทธิ์ก็คือเช็คข่าวจนชั่วโมงสุดท้ายก็ยังไม่มีใคร confirm ได้ว่าเรื่องยุบ OKMD TCDC TK Park มิวเซียมสยามนี้จะเข้าครม.พรุ่งนี้หมายถึงโพสต์เมื่อวาน
และมี วันนี้เข้าครม.วันนี้
นะครับจะเข้าครม.พรุ่งนี้หรือ อังคารหน้านะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์จนเกิด
ช่วยกันแชร์ กระแสได้มหาศาลในวันเดียวถ้าพรุ่งนี้มีการพิจารณาเรื่องนี้คนตัดสินใจก็คงได้คิดกันบ้างถ้าเข้าอังคารหน้าเราก็จะได้มีเวลาหาทางโน้มน้าวทางภาครัฐกันไม่มีใครถูกผิดดีชั่วไม่มีฝ่ายดิสเครดิตรัฐบาลหรือการเมืองอะไรทั้งนั้นนะครับงานนี้เราขัดแย้งกับแบบสร้างสรรค์ครับทุกคนรักประเทศนี้ทั้งนั้นผมเชื่อและเราจะพูดกันรู้เรื่อง
นะครับ
โพสต์โดยดวงฤทธิ์บุญนาคนี่แหละค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นนะครับดร.สิริกร มณีรินทร์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นคนก่อตั้ง TK Park ใช่ไหม
เป็นผู้ปลุกปั้นแล้วก็ผลักดันด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูแลเรื่อง TK Park มาตั้งแต่แรก
ก็หลังจากที่ม็อบในโซเชียลมีเดียมันติดแล้วล่ะ เรื่องที่มีข่าวว่ารัฐบาลเนี่ยจะยุบ4 หน่วยงาน
4หน่วยงาน
ดร.สิริกรก็โพสต์บ้างบอกว่าหากข่าวนี้จริ
โพสต์ Facebook ค่ะ
งขอเรียนถามท่านนายกและรัฐบาลว่านี่คือสัญญาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปิดประเทศทางปัญญาใช่หรือไม่ครับโอเค โอเค โอเคดังนั้นเราจะต้องไปกันที่ดร.สิริกร
ค่ะ
มณีรินทร์
ใช่ค่ะในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโดยเฉพาะ TK Park นะคะและเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะก็ต้องไปดูกันนะคะจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เป้าหมายแรกๆเนี่ยคือต้องการสร้างการเรียนรู้เปิดช่องทางให้กับคนที่ไม่มีโอกาสเหมือนกับมีห้องสมุดเคลื่อนที่อะไรต่างๆได้มีโอกาสมาเสาะแสวงหาความรู้
มีคนบอกว่าถ้าเห็นว่า4หน่วยงานนี้มันซ้ำซ้อนหรือบางหน่วยงานมันใช้เงินเยอะเกินไปก็ ปรับปรุง
ปรับปรุงหรืออะไรกัน
แต่ไม่ใช่ยุบ
ใช่ไม่ใช่ยุบทิ้งแบบนี้พอยุบทิ้งแบบนี้ก็เลยมีกระแสต้านหรือกระแสค้านค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ดร.สิริกร มณีรินทร์สักครู่เดียวนะฮะสักครู่เดียว
ใช่ค่ะจะไปสอบถามเรื่องนี้กันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนริเริ่มโดยเฉพาะโครงการ TK Park นะคะ
ครับ
ก็ทำกันมาต่อเนื่องประมาณ10 ปีแล้วนะ TK Park
แต่ว่าอย่างแรกคงต้องเรียนถามดร.สิริกรช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงถึงภารกิจของแต่ละหน่วยงาน
ใช่จุดเริ่มต้นที่มีการดำเนินการริเริ่มขึ้นมาในยุคนั้นนะคะ
มิวเซียมสยามเนี่ยชั้นเดียวเชิงเดียวเราเข้าใจได้เข้าใจง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ เข้าใจง่าย
TK Park อุทยานการเรียนรู้ที่อยู่บนตึก เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ค่ะ
ก็พอเข้าใจได้
พอเข้าใจได้มันเหมือนห้องสมุดให้คนทั่วไปได้เข้ามาหาความรู้อะไรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ส่วนศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC นั้นเราก็พอเข้าใจได้ มันเป็นเรื่องของการไปส่งเสริมหรือไปกระตุกต่อมคิดของผู้ประกอบการในประเทศไทยในเรื่องของการออกแบบ
ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมการสร้างสรรค์ออกแบบ ใช่ ใช่
ให้เอาเรื่องของงานดีไซน์เอาเรื่องของดีไซน์ใส่เข้าไปใน Product
ใช่ค่ะรวมทั้งการสร้างให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้มีแนวคิดความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ สมัยนี้นะสินค้าเนี่ยมันแพ้ชนะกันที่ดีไซน์นะ
ดีไซน์แพ็กเกจต่างๆพิมพ์ก็สำคัญนะ product ข้างในอาจจะคล้ายๆกันใกล้ๆกันแต่บางทีมันสูสีกันที่แพ็กเกจเนี่ยแหละจุดขายที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของการดีไซน์การออกแบบงานสร้างสรรค์ทางด้านการออกแบบนะคะ
สักครู่เดียวสักครู่เดียวนะฮะ
ใช่ค่ะเราจะไปพูดคุยกับ ดร.สิริกร มณีรินทร์นะคะ
แต่ว่าหน่วยงาน OKMD หรือเต็มๆก็คือสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องให้คุณสิริกรได้อธิบายนิดนึงในภารกิจของหน่วยงานนี้นะคะ OKMD ค่ะ
โอ้แต่ว่าถ้าใครได้อ่านข้อความใน Facebook ของดร.สิริกรนี่ต้องถือว่าแรงนะ
ค่ะ
แรงจัง
ถามตรงๆยิงตรงไปที่นายกเลยไปที่ครม.เลย
ขอหักข่าวนี้จริงหมายถึงข่าวที่จะเสนอยุบนะครับหักข่าวนี้จริงขอเรียนถามท่านนายกและรัฐบาลว่านี่คือสัญญาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปิดประเทศทางปัญญาใช่หรือไม่คะ
ค่ะ ปิดประเทศทางปัญญา นะคะ
และก็ย่อหน้าสุดท้ายในข้อความของดร.สิริกรก็บอกว่า
ค่ะ
ดิฉันเห็นด้วยว่าควรปรับปรุงองค์การมหาชนทั้งมวล
อืม
รวมถึงองค์กรแห่งนี้
ค่ะ
โดยทบทวนภารกิจที่ซ้ำซ้อนไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่การทุบทิ้งนั้นเป็นไปเพื่อสนองประโยชน์ส่วนบุคคลหรือส่วนรวมกันแน่ก็เป็นคำถาม
เป็นคำถามของดร.สิริกรนะคะว่าถ้าจะยุบกันจริงเนี่ยมันเป็นประโยชน์ส่วนบุคคลหรือส่วนรวมกันแน่นะคะแต่ไม่ขัดข้องถ้าจะมีการปรับปรุงการทำงานที่มันซ้ำซ้อนกันนะคะให้มันดีขึ้น
ระหว่างรอสายดร.สิริกรเนี่ยนะครับ ตั้งประเด็นข่าวอีกสักประเด็นกันแล้วกัน
ค่ะ
ยังจำกันได้หรือไม่ครับวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
11 พฤศจิกายน 2558
เป็นวันประมูล
คลื่น
4G บนคลื่นความถี่ 1,800
1,800 ค่ะ
2 ใบอนุญาตนะ
ใช่ค่ะ
คลื่นความถี่ 1,800 ที่จะหยิบฉวยมาใช้ในการประมูลใบอนุญาต 4G นั้นแบ่งออกเป็น2ใบอนุญาต
ค่ะ
นะครับ มันก็มีคำถามใกล้วันประมูลเนี่ย
มันวุ่นๆเลย
คลื่นลมมันแรงเหลือเกิน
แรงมากด้วยไม่ใช่แรงธรรมดา
และที่น่าสนใจก็คือ มันเกิด แรงเสียดทานจากหน่วยงานของรัฐ
อืม
แม้มีสถานะเป็นบริษัทจำกัดมหาชน
ค่ะ
แต่ถือหุ้นโดยรัฐ 100% หน่วยงานของรัฐลุกขึ้นมาขวางการประมูล 4G เสียเอง
นี่แหละ
น่าสนใจ
น่าสนใจจะจัดการอย่างไรในภาวะสถานการณ์แบบนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรได้บ้าง
ที่จริงนะ บริษัททีโอทีจำกัดมหาชนเนี่ย
อืม
บริษัททีโอทีจำกัดมหาชนเนี่ยเขา
ค่ะ
ฟ้องศาลปกครอง
ฟ้องไปแล้ว
เขาฟ้องศาลปกครองเพื่อเบรกการประมูล
ใช่ค่ะ
4G บนคลื่น 900
ใช่ค่ะ15 ธันวาคม 2500
วัดใจว่าวันนี้กสท.โทรคมนาคมเนี่ยจะยื่นฟ้องศาลปกครองเบรกการประมูล
อืม
4G บนคลื่น 1,800 หรือไม่
ก็ต้องรอดูกันนะ
ก็ต้องรอดูใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะวันพรุ่งนี้เขาจะเปิดประมูลยังไม่มีการแจ้งเลื่อนใช่ไหม ยังยืนยันตามกำหนดการเดิมใช่หรือไม่คะณขณะนี้ พรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายนนะคะ ประมูลขึ้น 1,800 4G 2 ใบนะคะ
อือหืออือหือ
วันนี้ก็ต้องดูแหละเขามีการประชุม
อือหืออือหือ
จะมีผลอะไรออกมา
อือหืออือหือ
เพียงวันเดียวก่อนการประมูลเนี่ยแหละต้องลุ้นกัน
อือหือ อือหืออือหือ <laughs> อ่ะมีคนสงสัยหลักฐานเช็คลงวันที่16แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลียร์กันไป
อยาก
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเอาละครับ
เดี๋ยวสักครู่มาแล้วยัง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวรอเช็คหนึ่งนะคะจริงๆเรานัดหมายกับดร.สิริกรมณีรินไว้แล้วนะคะเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้พร้อมแล้วค่ะ
ครับไปกันที่
ไปกันที่ดร.สิริกรมณีรินนะคะถือว่าเป็นผู้ก่อตั้ง TK Park อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดร.สิริกรฮะขอข้อมูลพื้นฐานสักนิดนึงนะครับคือตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเสนอยุบ4หน่วยงานนะครับบางหน่วยงานก็พอจะเข้าใจภารกิจแต่บางหน่วยงานสังคมในวงกว้างอาจจะไม่เข้าใจภารกิจสักเท่าไหร่ หน่วยงาน OKMD
โอเค
ค่ะ
สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนสบรหรือ OKMD นั้นนะครับ ภารกิจของเขาเนี่ยเขาทำอะไรครับ
อธิบายภารกิจให้เข้าใจง่ายๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ ง่ายๆอย่างนี้นะคะOKMD หรือสำนักงานหรือสบรเนี่ยเป็น
ค่ะ
ครับ
องค์การมหาชนกลุ่ม ซึ่งมีองค์การมหาชนแม่ที่ชื่อว่าสบรแล้วก็มีตัวลูกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีสามองค์การมหาชนลูกก็คือ
ครับ อ๋อครับ
สำนักงานอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park
อ๋อครับ
TCDC หรือศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ
ครับ
แล้วก็มิวเซียมสยามหรือสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
ก็ชื่อของ3หน่วยงานลูกเนี่ยก็ชัดเจนนะคะว่าแต่ละหน่วยทำอะไร
อือหือ ครับ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดมีชีวิต
ครับ
หรือว่าศูนย์สร้างสรรค์ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับ
ส่วนองค์กรแม่นั้นเนี่ยก็มี ภารกิจหลากหลายนะคะ
ครับ
บางภารกิจก็เป็นภารกิจที่เกิดจากการยุบหน่วยงานก่อนหน้านี้เป็นต้นว่า
ครับ
BBL หรือที่พูดกันว่าเป็น ภารกิจที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสมองของเด็กของการกระตุ้นให้สมองเนี่ย
ครับ อือหือ
ได้เกิดการทำงานเด่นก็พูดแบบเร็วๆนะคะอาจจะมีพลาดบ้าง
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของ ที่เด่นเคยไปช่วยอยู่ก็คือการ
ครับ
ทำศูนย์ความรู้กินได้ ซึ่งเป็นห้องสมุดมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำมาหากิน
ครับ อือหือ
การรวบองค์ความรู้โดย <coughs> ผู้ที่จัดทำห้องสมุดนั่นเองอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับอ๋อครับเข้าใจละ
แต่ภารกิจในส่วนของ TK Park เนี่ย
ครับ
หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพียงห้องสมุด ที่อยู่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือบางคนก็อาจจะ
แล้วก็ใช้เงินเยอะอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะแต่จริงๆ
อา
อืม
แล้วก็จะมีภารกิจที่กระตุ้นให้หรือช่วยเหลือให้ องค์กรหรือหน่วยงานที่ ประสงค์จะทำห้องสมุดบ้างนะคะ
ครับ
อืม
ได้เข้าใจแล้วก็จัดฝึกอบรมบรรณารักษ์ตลอดจนไปช่วยเป็นที่ปรึกษาแนะนำให้เขาทำห้องสมุดได้นะคะประการหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ พยายามที่จะกระตุ้นให้เกิดการอ่านมากขึ้น
ครับ
สมัยที่ดิฉันเคยเป็นประธานคณะอนุกรรมการอยู่นั้นเนี่ย ก็ได้พยายามจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการอ่านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์ใน
ค่ะ
ครับ
วโรกาสที่ท่านทรงเจริญพระชนมายุครบ
ครับ
60 พรรษาที่จริงอันนี้อาจจะเหมือนเอาเจ้านายมาอ้างแต่เราทำด้วยความรัก
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ครับ
จริงๆนะคะค่ะ
ครับครับ โดย concept ของ TK Park ซึ่งอยู่บนตึก Central World นั้นนะครับเป็นห้องสมุดเป็นอีกทางเลือกเป็นอีกทางออกของเด็กๆกันนะที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะทีนี้ในส่วนของมิวเซียมสยามนี่เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตใช่ไหมฮะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบที่ไม่มีของนะคะเป็นที่เขาเรียกว่า Discovery Museum ก็คือ
Discovery
จัดแสดงหมุนเวียนแล้วก็
Discovery
อืม
กระตุ้นให้เกิดความสนใจในประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ค่ะ
ครับ
หรือสิ่งที่มี ความคิดที่มีคุณค่าเป็นต้นว่าเรื่องของ
ครับ ครับ
ปากคลองตลาดนะคะเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับส่วน TCDC นั้นภารกิจหลักก็คือการจุดประกายความคิดให้กับผู้คนในการที่จะเอาเรื่องของดีไซน์เนี่ยมาสร้างมูลค่าหรือมาเพิ่มมูลค่าอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะหลักๆกันนะฮะ
ค่ะค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการออกแบบค่ะ
เอ๊ะมันก็ดีนี่ครับจะยุบทำไมงงๆแสดงว่ามันต้องมี
ดูโครงการแล้วมันก็น่าจะเป็นการ
ปัญหาพื้นฐานบางประการของหน่วยงานเหล่านี้นะครับมันจึงไปสะกิดต่อมบางต่อมของใครบางคนที่มีอำนาจในปัจจุบัน เริ่มลุกขึ้นมาพูดถึงว่าเอ๊ะยุบทิ้งดีไหมใช้เงินเยอะอะไรประมาณนั้นมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
ค่ะดิฉันก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าทุกองค์กรมีปัญหา
ครับ
ค่ะ
มากหรือน้อย ก็มีแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นธรรมดาของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ประมาณทุก10 ปีเนี่ยเราก็ควรจะทบทวนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ภารกิจแล้วก็ปรับปรุงให้ สอดคล้องกับความจำเป็นความต้องการของบ้านเมือง
ครับ
อย่างเช่นกระแสที่เรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาเพราะว่าวิกฤตการศึกษาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในขณะนี้ในส่วนขององค์การมหาชนเนี่ยที่เคยเป็นกรรมการบริหารแล้วก็ไปสัมผัสหลายองค์กรอยู่
ครับ ครับ
ก็เข้าใจดีนะคะว่า ควรที่จะทบทวนทั้งระบบนะคะองค์กรมหาชนเป็นรูปแบบองค์กรที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติองค์การมหาชน
ครับ
อันนั้นก็มากกว่าจริงๆที่คิดว่าน่าจะร่วม20 ปี
ครับ
ก็ควรที่จะทบทวนบ้างนะคะ
ครับ
ในส่วนของ OKND เนี่ย ก็เห็นความจำเป็นที่ต้องทบทวนองค์กรว่าภารกิจใดนะคะเองเขาขออนุญาตไม่เอ่ยนามว่าเป็นส่วนใด
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่มีความซ้ำซ้อนและอาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วในขณะนี้อาจจะซ้ำซ้อนกับ
อืม
ภารกิจของกระทรวงอื่นๆนะคะ
อืม
ครับ
หรือภายในกันเองก็มีบ้างนะคะแต่การทบทวนปรับปรุงเพื่อให้ทันสมัยเพื่อให้สามารถจะใช้ภาษีอากร
ครับ ครับ
ของประชาชนได้คุ้มค่าเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเป็นคนละเรื่องกับการที่จะ
ครับ ครับ
ยุบทิ้งอย่างที่เป็นกระแสข่าวตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เห็นมติของกพร.ดังที่ว่านี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่สามารถจะวิจารณ์ได้ว่าเป็นอย่างไรแต่เท่าที่เขาเล่าลือกัน
ครับ
และบอกมาก็คือ จะต้องยุบ4หน่วยงานและอาจจะมากกว่านั้น
ค่ะ
นะคะ
อืมครับ
ในส่วนของ OKMD นั้นในครั้งต้นก็ได้ยินเมื่อครั้งที่ท่านรองนายกยงยุทธยังอยู่นั้นเนี่ย เห็นว่าจะต้องควบรวมบางหน่วยงานแล้ว
ครับ
TCDC
ครับ
คงจะต้องย้ายออก ก็เป็นความประสงค์ของ TCDC เองเพราะว่าภายในองค์กรเนี่ยพอมันเป็นองค์กรมหาชนกลุ่มก็เกิดความเถอะทะนะคะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
อืมค่ะ
ขั้นตอนการบังคับบัญชาหรือการจัดการ บริหารงานนั้น
ครับ
นอกจากจะล่าช้าแล้วเนี่ยก็
ครับ
อาจจะขลุกขลักบ้าง
อือฮึ
อันนี้ก็เข้าใจนะคะแล้วก็
อือฮึ
นอกจากว่าจะแยกไปอยู่บางกระทรวงแล้ว
อือฮึ
ก็ น่าจะมีการควบรวมบางหน่วยงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ในขณะนี้ก็ได้ยินว่าจะทุบทิ้งแล้วก็ โอนทรัพย์สินไปอยู่กับกรุงเทพมหานคร
<chuckles> ครับ อ๋อเหรอฮะ
อืมโอนไปกทมเลยยุบเลยยุบจากเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือข่าวเล่าลือก็ขออนุญาตไม่
มันไม่เสียงลือก่อนหน้าค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
โอนไปให้คุณชายสุขุมพันธ์บริหารเลยฮะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ มิวเซียมสยามเนี่ยก็ให้โอนไปอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรม
ฮะ อื
อ๋อ
ให้ไปควบรวมกับหอภาพยนตร์ค่ะ
ม
ค่ะ
อ๋อไปควบรวมกับหอภาพยนตร์
อืม
ใช่ค่ะ
คือปัญหาซ้ำซ้อนดร.ศิริกรบอกว่ามันก็มีอยู่จริง
อืม
นะครับ นะครับ ในมุมมองของดร.ศิริกรคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาความซ้ำซ้อนนะฮะอะไรควรจะรวมกับอะไรอะไรควรจะโอนไปอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
ฉันขออนุญาต
ถ้าจะยุบรวมให้เหมาะสม
ในสี่หน่วยงานนี้ฮะ
ไม่ให้ความเห็นนะคะเพราะว่าเผอิญไม่มีบทบาทหน้าที่ตรงนั้นแต่ว่า
ครับครับ อือฮึ
เอาความเห็นโดยส่วนรวมว่า
ครับครับ
จริงๆแล้วอยากจะเรียนเสนอให้ท่านนายกและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ลองตั้ง คณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
ร่วมกับทางกพร.แล้วก็ วิเคราะห์นะคะว่า ส่วนใดที่ควรจะเลิกทำ
อืม
นะคะแล้วก็ส่วนใดที่ควรจะควบรวม
ครับ ครับ
ทั้งนี้ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริง
ครับ
อะไรที่ยังมีประโยชน์ก็น่าจะเก็บทำไว้เป็นต้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุบทิ้งเพราะว่าในส่วนที่ว่าถ้าจะต้องไปควบรวมอยู่กับทางกทมนั้นเนี่ยความเป็นองค์การมหาชนก็จะ ไม่ปรากฏว่ากทมจะตั้งองค์การมหาชนได้นะคะ
อืม
กลับไปเป็นราชการ
ค่ะ
คือทาง จริงๆองค์การมหาชนก็คือราชการแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่กทมก็มีภารกิจที่จะทำเพื่อท้องถิ่นเพื่อคนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ครับ
แต่ภารกิจของมิวเซียมสยามหรือ TK Park หรือ TCDC เนี่ยกว้างไกลกว่าขอบเขตของคนในกรุงเทพนะคะ
ครับ
อืม
การส่งเสริมการอ่านเนี่ยควรจะส่งเสริมให้คนไทยให้เยาวชนในทุกจังหวัดไม่ใช่เพียงเฉพาะกรุงเทพมหานครเท่านั้น
ในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น
ครับ
อืม
ถ้าไปอยู่กับกทมนั้นหลายภารกิจ
มันจะจำกัดใช่ไหม
ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของชาติเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่เพียงจำกัดจะต้องเลิกทำไปเลยค่ะ
อ๋
ทำไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
อค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะคงสภาพให้เป็นองค์กรมหาชนเพื่อให้ขอบเขตอำนาจมันเป็นตามเป้าหมายที่วางไว้ที่มันกระจายไปได้ทุกพื้นที่
ค่ะหรือหากเห็นว่าควรจะเลิกองค์การมหาชนสมมุตินะคะ
ด้วยหรือไม่ ค่ะ
ไปเป็นหน่วยราชการดังเดิมเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ดังเดิมหน่วยราชการเนี่ย
กลับเป็นหน่วยราชการ
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของคณะ
ครับ
ทำงานนะคะหรือว่าคณะกรรมการก็แล้วแต่ที่จะพิจารณาในส่วนนี้แต่ทั้งนี้
ค่ะ อืม
ครับ
ทั้งนั้นก็ต้องอยู่บนฐานของประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ครับโอเค
อืม
ทวนอีกครั้งนะครับตามข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันตามข่าวที่ได้ยินกันนะครับดร.ศิริกรตอนแรกบอกว่า ตัว TK Park เนี่ยเขาจะแปลสภาพแล้วก็โอนไปอยู่กับกทมใช่ไหมครับ
โอนไปอยู่กับ
แต่เท่าที่เขาเล่าลือกันนะคะ
อ่ะ
อ๋อโอนไปอยู่กับกทม
เราลือก่อนหน้านี้โอนทีเคพาร์คไปอยู่กทม
ใช่ค่ะ
ในขณะที่
ใช่ค่ะ
มิวเซียมสยาม
งานทางด้านห้องสมุดประชาชนของกทมมันก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าจริงๆที่ดีๆเขาก็มีนะคะ
ถ้าเอา
อืม
ทีนี้ในส่วนของมิวเซียมสยามนะครับ
ไปอยู่กระทรวงวัฒ
ตามข่าวเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่กับไปควบรวมกับหอภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมเลยฮะ
ของกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
หอภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมของหอภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยฮะ
กระทรวง อืม
อ๋อจริงๆคิดว่าเขาก็มี จริงๆเราก็มีทาง TK Park เองก็มีความร่วมมือกับหอภาพยนตร์แล้วก็คุณโดมท่านผู้อำนวยการเนี่ย
อืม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 
มาตั้งแต่แรกตั้งก็
อืมอืม
ไม่อาจจะไป คือกล่าวได้ว่างานของเขาเอาตัวไม่รอดหรือนี้เขาก็ขออนุญาตไม
อืม แต่ภารกิจมันจะเปลี่ย่นไปไหม
ก้าวล่วงไปถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม
คือประเด็นไม่ใช่ความสามารถหรือประสิทธิภาพนะฮะเห็นคุณโดมแกก็บ่นเรื่อง
ค่ะ
การให้ความสำคัญ แล้วก็การสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดนะครับที่มัน
ค่ะ
เป็นปัญหาเหมือนกัน <laughs> เป็นวิธีคิดของหน่วยเหนือประมาณนั้นนะฮะก็อาจจะมองข้าม
อืม
ฉันคิดว่า
กระมัง
คือภารกิจของหน่วยงานมีลักษณะเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ก็การที่ในส่วนของมิวเซียมสยามเองเนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการบริหารที่หอภาพยนตร์อาจจะรู้สึกหนักใจบ้าง
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ที่จะต้องมาดูแล
ครับ
งานภารกิจที่เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ ครับ ครับและส่วนตัวศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบตามข่าวเขาจะไปอยู่กับใครหรือจะควบรวมอย่างไรครับตามข่าวนะครับ
อืม
ได้ไม่แน่ใจรายละเอียดค่ะ
ที่มีข่าวเข้ามาก็มีเฉพาะเรื่อง
เพราะว่า ค่ะ
TK Park แล้วก็มิวเซียมสยามนะฮะ
เอาเผอิญความชำนาญความสนใจ ของที่นี้จะอยู่ที่ทางห้องสมุดการส่งเสริมการอ่าน
ครับ ครับครับเข้าใจเข้าใจ ว่าแต่ว่าข้อความที่ดร.สิริกรโพสต์ใน
ค่ะ
Facebook สุดยอดเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ที่ตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปิดประเทศทางปัญญาใช่หรือไม่
อืม
ทำไม ตัดสินใจอย่างนั้นล่ะฮะโพสต์ข้อความแรงขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
แรงเหรอคะมันเป็นความรู้สึกของประชาชนคนไทยว่า
อืม
เอ๊ะนี่เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเรา ถ้าเรามอง นานาประเทศเนี่ย เข้าไปถึงไหนถึงไหนกันแล้ว ได้ยกตัวอย่างสิงคโปร์เกาหลีอันนี้เป็นความจริงว่ารัฐบาล สิงคโปร์เนี่ยเขามีห้องสมุดสำหรับคนแค่5 ล้านคนเนี่ย ป่านนี้ไม่เกือบ30แห่งแล้วหรือ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ปริมาณของพื้นที่จำนวนหนังสือทั้ง
ครับ
หนังสือใน
ครับ
ออนไลน์นะคะ
ครับ
แล้วก็หนังสือที่เป็นเล่มๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
กับจำนวนประชากรนี่มันต่างกันกับบ้านเราอย่างลิบลับ
ครับ
และนี่คือสาเหตุที่เขา
อืม
ครับ
มีขีดความสามารถในการแข่งขันอยู่ในลำดับต้นๆเช่นเดียวกับ
ครับ
อืม
เกาหลีที่เขาก้าวพ้นวิกฤต
ครับ
ค่ะ
ทั้งเศรษฐกิจและสังคมมาก็ด้วยการปฏิรูปการศึกษา
ครับ
และการทำห้องสมุดค่ะ
ครับครับและที่เรียนถามดังนั้นนะฮะดร.ฮะเพราะว่า
อืม
จะอย่างไรดร.สิริกรก็ยังมีภาพไทยรักไทยซ้อนอยู่ข้างหลังนะฮะ
อืม
แม้ว่ามันจะผ่านมาหลายปี
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตามการโพสต์และตั้งคำถามแรงๆอย่างนี้ไม่เกรงว่าจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเหรอฮะ
การเมือง อืม
ฉันไม่กลัวค่ะเพราะว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยก็
อืม อืม
ฉันคิดว่าเราเองก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
มี ยังไงคะคนไทยคนหนึ่งเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์ออกมาพูดว่าเพราะว่าเราเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
อืม
เราก็มีความหวังดีของประเทศนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตำแหน่งต่างๆที่เรามีอยู่นั้นเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเราสิ้นชีวิตไปก็หมดไปแต่สิ่งที่เราทำให้กับบ้านเมืองนั้นต่างหากที่จะคงอยู่
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็อยากจะขออนุญาตนะคะกราบขอโทษท่านนายกหากว่าแรงเกินไป
ครับ
แต่ว่าก็อยากจะให้ท่านฟังเสียงของ
<chuckles>
ครับ
ประชาชน
อืม
เสียงเพราะเราก็หวังดีต่อประเทศชาติเหมือนกันกับ
ครับ
ค่ะ
ทางรัฐบาลค่ะ
ครับ โอเค
อืม
เอาละครับดร.ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดร.สิริกร มณีรินทร์นะคะผู้ก่อตั้ง TK Park อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็ปลุกปั้นโครงการนี้มาแต่แรก
ผมจงใจเขี่ยประเด็นให้ดร.สิริกรพูดเองแหละ
อืม
<laughs>
ก็มีคนสงสัย
จะได้ครบกันทุกประเด็น
เคลียร์กันไปเลยไงเพราะมีคนก็ตั้งข้อสงสัยเช่นนั้นเหมือนกัน
นี่คือสัญญาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปิดประเทศทางปัญญาใช่หรือไม่คะ
ปัญญา มันแรงและตรงนะ
ก็ถือว่าเป็นการตั้งคำถามแรงนะฮะ
แต่เป็นการตั้งถามก็ต้องบอกว่าตรงไปตรงมาดีใช่ค่ะมีเหตุมีผลที่รับได้กับข้อมูลทั้งหมดนะคะ
แต่ก็มีเหตุมีผลนะ
ก็ต้องรอดูครม.วันนี้หรือไม่ก็ครม.วันอังคารหน้า ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรหรือไม่
ในคณะนายกนะครับบอกว่าต้องปรับปรุงองค์การมหาชนเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูป
ค่ะ
แต่ไม่ยืนยันข่าวเรื่องจะเสนอยุบ4หน่วยงานเข้าที่ประชุมรัฐมนตรีในวันนี้เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองก็รอดูกันต่อไปนะคะ
เอาละครับ แต่ว่าม็อบใน
โซเชียล
โซเชียลเรื่องนี้นะมันปลุกขึ้นนะ
ไม่จบง่ายๆด้วย ค่ะไปพักกันสักครู่ค่ะ